พี่ๆท่านไหนที่กำลังตามหารถที่ขับดีขับสนุกอัตราการเร่งดีนะครับผมแนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยสำหรับ Honda Civic นะครับคันนี้เป็นโฉม เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันยี่สิบ คุณผู้ชมแล้วได้เป็นสีหายากด้วยนะสีเทาดำคันนี้นะครับเป็นตัวเริ่มต้นที่ไม่ธรรมดานะเพราะว่าภายในเนี่ยนะครับเขาบุหนังบุนุ่มมาหมดเลยนะครับแล้วราคาคันนี้ จากป้ายแดงนะลดไปเยอะมากคุณผู้ชมลดไปทั้งหมด สี่แสน กว่าบาทแล้วโฉมปี ยี่สิบ นะแล้วคันนี้ ทีเด็ดยังไม่หมดนะไมล์เพียงแค่ หกหมื่น โลคุณผู้ชมนะครับไมล์น้อยไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนรถของผมนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแต่อย่างใดแน่นอนเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรวันนี้ตามผมมาดูคุณผู้ชมนะครับด้านหน้านะครับไฟเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์เลนส์ขนาดใหญ่เลยแล้วก็มี Daytime Running Light มาให้พร้อมนะครับชุดกระจังหน้าโครเมียมสวยๆไม่มีตำหนิตามมดคุณผู้ชมนะครับคิ้วขอบนี่กระจังสเกิร์ตนะพวกนี้ใหม่หมดคุณผู้ชมนะครับไม่มีร่องรอยขนแมวไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับผมคันนี้ป้ายทะเบียน เก้าสามหนึ่งศูนย์ กรุงเทพได้ป้ายนี้ไปเลยนะครับตัวฝาโปร่งนะฮะผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถบางๆเดิมๆคุณผู้ชมแล้วสีไม่มีโป๊หนามาแน่นอนให้สังเกตนะครับรถแท้รถเดิมนะฮะรอยต่อตัวรถแนบสนิทกันแบบนี้นะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างสำหรับ Civic เอฟ ซี เป็นโฉมที่เรียกได้ว่ายอดนิยมที่สุดแล้วนะครับแม็กนะฮะเป็นอัลลอยนะครับขอบ สิบหก นิ้วยางปี สองพันยี่สิบสาม ดอกร่องยางเนี่ยใช้กันไปยาวๆนะครับตัวนี้ดิสเบรก เอ บี เอส ทั้งหมด สี่ ล้อคุณผู้ชมมาดูกระจกกันดีกว่านะฮะเดิมแท้ปั๊ม Honda มาแบบนี้เลยนะครับติดฟิล์มให้แล้วรอบคันคุณผู้ชมนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มรถผมเนี่ยพร้อมใช้อยู่แล้วนะฮะกระจกมองข้างหูช้างเนี่ยทรงสปอร์ตเลยเรียวๆแบบนี้เลยนะครับมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ให้นะฮะปรับพับเป็นไฟฟ้าและเรียบร้อยนะครับคิ้วขอบกระจกโครเมียมคุณผู้ชมมือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะฮะแล้วดูภายในคุณผู้ชมตัวนี้ตัว หนึ่งจุดแปด อี นะจริงๆจะเป็นเบาะผ้าแต่ว่าตัวนี้เจ้าของเดิมเขาหุ้มหนังมาอย่างดีนะรอบคันเลยนะครับ เบาะเนี่ยปรับพับแมนนวลหกทิศทางนะครับแล้วคอนโซลภายในเนี่ยดีไซน์รถเหมือนรถสปอร์ตเลยคุณผู้ชมให้ดูซอกน็อตนะฮะบอกได้เลยว่าสวยทุกจุดจริงๆนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อตัวรถโครงสร้างแน่นอนแล้วดูคุณผู้ชมสปอตเม็ดอาร์คเรียงเรียงสวยๆกันแบบนี้นะฮะนี่สปอร์ตสวยมากนะครับซอกน็อตเดิมนะคันนี้นะครับแผ่นเพจเลเบลนะครับตรงกันกับในสำเนาเล่มคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงในราคาพิเศษนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทแล้วไมล์ หกหมื่น โลฟรีดาวผ่อนแค่ เก้าพัน คุณผู้ชมนะครับได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้นี่หุ้มหนังมาอย่างดีจริงๆอ่ะสีเทาดำเนี่ยภายในจะเป็นสีเบจนะแต่คันนี้หุ้มหนังสีดำมานะครับทำให้ดูแลรักษาง่ายเนี่ยที่วางแขนพักศอกยังเป็นหนังเลยนะครับจริงๆจะเป็นผ้าหมดนะคันนี้นะฮะ แต่คันนี้นะครับตำนงตำหนิเนี่ยบอกได้เลยว่าหายากมากๆแล้วไม่มีแทบจะไม่มีเลยนะครับที่สำคัญเลยคือติดเซ็นเซอร์นะฮะกะระยะแจ้งเตือนก่อนการชนมาให้จากศูนย์นะคุณผู้ชมนะครับอันนี้ต้องติดเพิ่มนะโอ้โหตัวหนึ่งนี่สามสี่พันได้นะนะครับอันนี้ติดมาให้สองฝั่งนะฮะซ้ายขวาไฟท้ายตัว C นะครับผมเครื่องยนต์ i-VTEC นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านข้างตัวรถกันต่อคุณผู้ชมนะครับฝั่งนี้นะฮะไม่มีตำหนิริ้วรอยคุณผู้ชมภายในสวยๆนี่ฝาโปร่งเดิมๆพวกนี้คิ้วขอบนะฮะผนังนะฮะใครที่ชอบภายในสีดำเป็นทุนเดิมนะครับผมต้องจัดคันนี้แน่นอนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านในขออนุญาตเข้าในตัวรถเลยนะครับ กุญแจนะครับเป็น Smart Entry Keyless แบบนี้คุณผู้ชมจะมีกุญแจสำรองไปให้นะนะครับเหยียบเบรกนะครับกดปุ่ม Push Start ตรงนี้ได้เลย ชึ่งเดียวติดเลยคุณผู้ชมแล้วมาดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเป็นสีแดงแบบนี้นะ เลขไมล์แท้ไมล์เดิม หกหมื่นสี่พัน โลนะครับกับมาตรวัดเรือนไมล์แบบเรืองแสง จอกลางนะครับกล้องถอยมีให้นะครับพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะคุณผู้ชมนะครับมองได้ง่ายนะครับผมถอยจอดสบายแน่นอนนะฮะแอร์เป็นระบบออโต้นะครับผมขับง่ายนะฮะและแอร์เย็นมาก Econ Mode เบรกไฟฟ้านะครับผมที่วางแขนพักศอกตรงนี้เป็นหนังหมดเลยนะครับมีช่องชาร์จให้ครบ นะฮะดีไซน์ภายในนั่งสบายแล้วก็ บอกได้เลยว่าสภาพสวยจริงนะฮะคันนี้นะเดี๋ยวพาไปดูนะครับในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะคันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างใหม่จริงคุณผู้ชมนะครับแล้วคันนี้นะฮะ บอกเลยว่าการลื่นการไหลระบบควบคุมการทรงตัวตัวรถดีมากนะฮะให้ดูด้านในนะครับกับ เครื่องยนต์ของเขานะฮะเป็นเครื่องยนต์ i-VTEC นะครับเบนซินล้วน หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับอัตราการกินน้ำมันเนี่ยอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า โลลิตรเลยนะครับขับดีขับสนุกแน่นอนเครื่องยนต์เดิมๆคุณผู้ชมฝาเครื่องไม่เคยแกะเคยถอดนะฮะโครงสร้างตัวรถสวยใหม่เดิมแน่นอนนะครับคันนี้ต้องบอกเลยฝาโปร่งเดิมๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีทำสีมานะฮะตัวน็อตยึดอะไรต่างๆไม่เคยถอดไม่เคยขันนะครับเดี๋ยวพวกนี้ผมดูแลสปาให้อีกรอบหนึ่งน้ำมันคงน้ำมันเครื่องนะฮะของเหลวเดี๋ยวผมถ่ายให้ถ้ามันเสื่อมสภาพนะนะฮะใครที่สนใจอยู่นะครับกับ Honda Civic คันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ หกหมื่น โลนะครับราคานี้ฟรีดาวน์จัดย่อยเต็มผ่อน เก้าพัน ไม่ต้องใช้เงินออกรถไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับติดต่อผมเบอร์โทรด้านล่างได้เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วคุณผู้ชมพบเจอกันใหม่กับผมในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ